เราขึ้นมาชั้นที่สองต่อในเรื่องของไฟเกษตร ชั้นนี้ผมตั้งความหวังไว้สูงมาก เพราะท่านรัฐมนตรี ว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เองท่านเป็นอดีตประธานกรรมาธิการวิสามัญการแก้ไขปัญหา พี เอ็ม สองจุดห้า อย่างเป็นระบบ ผลการศึกษาคณะกรรมาธิการนี้เป็นอะไรครับ หนึ่งเลยรัฐบาลต้องมีมาตรการในการลดการเผาและเพิ่มแรงจูงใจให้กับเกษตรกรที่มันชัดเจน อ่ะการศึกษาชัดเราไปดูงบประมาณหกเจ็ดกัน ตรงจุดเลยครับลดการเผาทำปุ๋ยหมักในพื้นที่เก้าจังหวัดภาคเหนือที่ประสบพบเจอกับเรื่องนี้อย่างรุนแรงมาโดยตลอด สิบห้าจุดหนึ่งสอง ล้านบาท เป้าหมายคืออะไรครับลดการเผาพื้นที่การเกษตร สองหมื่นหนึ่งพัน ไร่ ผมต้องเรียนท่านประธานอย่างนี้นะครับคณะรัฐมนตรีมีเป้าหมายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ว่าจะลดพื้นที่การเผาไหม้ด้านการเกษตร ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทีนี้เราไปดูข้อมูลจากจิสด้าในปีหกหก การเผาไหม้ทั้งหมดในพื้นที่เก้าจังหวัดภาคเหนือนี่มีเท่าไหร่ สองแสนสามหมื่นเจ็ดพัน ไร่ แล้วเราตั้งงบประมาณไว้กี่เปอร์เซ็นต์ครับ สองหมื่น ต่อ สองแสน สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นแหละครับ แล้วผมไปดูโครงการอื่นๆที่มีเป้าหมายลักษณะนี้ก็ไม่มีแล้วนะครับ นั่นหมายความว่าท่านพูดว่าท่านจะ ลดการเผาไว้ หนึ่งแสน ไร่ แต่ตั้งงบประมาณมาแค่ สองหมื่น ไร่ อ้าวเฮ้ย ไม่เหมือนที่คุยกันไว้เผา เก้าจุดเจ็ด ล้านมีโครงการเฝ้าระวังการเผาซากพืชอีกเจ็ดล้านแต่ช้าก่อนครับ สองโครงการนี้เหมือนงบประมาณปีหกหกเดะเลยแล้วสามในสี่ของงบประมาณทั้งหมด ก็เป็นการอบรมหรือสัมมนาไปซะหมด มาดูงบประมาณธกสกัน ตรงจุดเลยครับสี่ร้อยสี่สิบสองล้านบาทให้กับชาวสวนไร่อ้อยไม่เผา แต่เราไปดูรายละเอียดกันก็เป็นการเอาเงินปัจจุบันไปจ่ายให้กับโครงการในอดีตก็คือจ่ายให้เกษตรกรไร่อ้อยที่เข้าร่วมโครงการเมื่อปีหกสามและปีหกสี่ พูดถึงอ้อยเราข้ามกระทรวงมาดูกระทรวงอุตสาหกรรมกันหน่อยมีเครื่องสางใบอ้อยลดการเผาอยู่ สองจุดหก ล้านแล้วก็มีเรื่องของการทำวูดพาเลตก็คือทำเชื้อเพลิงชีวมวลจากอ้อย แปดจุดหก ล้าน นี่ขนาดอ้อยดูเหมือนมีงบแล้วนะครับ ปีหกหกยังมีรายงานอยู่เลยว่ามีการลักลอบเผาอ้อยอยู่หลักสิบล้านตัน ทีนี้เรากลับมาดูที่กระทรวงเกษตรอีกหนึ่งพื้นที่ที่มีการเผาไหม้มากที่สุดในประเทศคืออะไรครับทุกคนรู้กันดีอยู่แล้วนั่นคือเรื่องนาข้าว งบประมาณมีเท่าไหร่ สามจุดสี่ห้า ล้านบาท ในการทำแปลงข้าวต้นแบบไม่เผาที่สุพรรณบุรีสี่สิบไร่ นี่เราเจอปัญหานี้มากันกี่ปีแล้วครับเรายังอยู่ในขั้นตอนของการทำโปรโตไทป์อยู่เลยเหรอครับเนี่ย เราพูดถึงข้าวพูดถึงอ้อยไปแล้วชนิดที่สาม ข้าวโพดอาหารสัตว์ไม่มีงบประมาณสักบาทเดียว และสิ่งที่ท่านอธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตรพูดไว้ที่จังหวัดเชียงใหม่ผมขออนุญาตโค้ดเลยนะครับ ท่านอธิบดีพูดว่าเราต้องทำระบบกำหนดเขตที่ดินสำหรับข้าวโพดอาหารสัตว์ภายใต้มาตรการเขตเศรษฐกิจ จัดทำโครงการปรับเปลี่ยนการปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ในพื้นที่สูงทั้งหมดทำการเกษตรแบบไม่เผาแล้วทำระบบรองรับสินค้าการเกษตรแบบไม่เผาด้วย ท่านอธิบดีพูดถูกต้องทุกอย่างครับแต่พูดอย่างเดียวนะครับเงินไม่มีสักบาท แล้วงบประมาณที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการจัดทำมาตรฐานสินค้าการเกษตรไม่เผาหรือว่าแก๊ปก็ไม่ได้ต่างอะไรจากปีหกหกเลยมิหนำซ้ำงบประมาณของกระทรวงเกษตรทั้งกระทรวงยังถูกปรับลดจาก หนึ่งจุดสองหก แสนล้านบาทเหลือ หนึ่งจุดหนึ่งแปด ล้านบาทอีกต่างหาก เพราะฉะนั้นในส่วนนี้ผมขอเสนอแนะแปลนที่จะเข้ามาปรับงบประมาณในชั้นสองนี้กันอย่างแรกเลยครับเราต้องตั้งงบประมาณ ให้สอดคล้องกับเป้าหมายที่เราตั้งไว้ตั้งเป้าหมายไว้ หนึ่งแสน ก็ต้องตั้งงบที่ หนึ่งแสน ไม่ใช่ว่าตั้งเป้าหมายไว้ หนึ่งแสน จะตั้งงบมา สองหมื่น แล้วก็สองครับ จัดบริการเรื่องเครื่องจักรกลทางการเกษตรเพื่อให้เกษตรกรลดการเผาอันนี้ก็เป็นสิ่งที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรพูดไว้ที่เชียงใหม่ แต่ก็ไม่เห็นในงบประมาณ แล้วก็เรื่องที่สามครับตามที่ท่านอธิบดีการส่งเสริมการเกษตรพูดไว้เลย นั่นก็คือเรื่องของการปลูกพืชทดแทน ข้าวโพดอาหารสัตว์ในพื้นที่สูง ประเด็นที่สี่ครับเราต้องส่งเสริมงบประมาณตรงนี้ผมไม่เห็นเลยนะครับงบประมาณการรับซื้อเศษวัสดุทางการเกษตรซังข้าวซังข้าวโพดตรงนี้ต้องมี ประเด็นที่ห้าครับอันนี้จะเป็น action มากกว่า budget นั่นคือเรื่องของการแก้ไขประกาศ ต่างๆที่เกี่ยวข้องที่เป็นต้นตอของฝุ่นพิษ และประเด็นที่หกครับส่งเสริมเกษตรกร ส่งเสริมงบประมาณให้เกษตรกรเข้าร่วม มาตรฐานที่เกี่ยวข้องกับการเผาสินค้าทางการเกษตรมากขึ้น แล้วก็สนับสนุนเรื่องทรัพยากรให้เจ้าหน้าที่ได้ตรวจด้วยความถี่ที่เหมาะสมด้วยไม่ใช่ตรวจครั้งเดียวผ่านแล้วก็ผ่านไปตลอดชีวิตเลย แบบนี้มันก็ไม่เกิดประโยชน์อะไร ท่านรัฐมนตรีครับ ผมทราบมาว่าท่านนายกรัฐมนตรีลงพื้นที่ไปมอบนโยบายให้กับกรมต่างๆในกระทรวงเกษตรในเรื่องของ พี เอ็ม สองจุดห้า คำสั่งไปอย่างเดียวแต่งบประมาณไม่มีแบบนี้วิกฤตแบบไหนท่านจัดงบแบบนี้ครับ